สิบ สิบ หรือ เก้า เก้า อะไรเงี้ยส่วนใหญ่พัสดุค่อนข้างเยอะมากค่ะ ก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย กล่องค่ะ
ห้าเดือนก็เคยมีค่ะ
ก็มีมาแล้วค่ะ
ใช่ห้าเดือนก็มีมาแล้ว ที่เคยมารับที่สูงสุดเลยนะคะ เก้าสิบ กว่าชิ้น ก็เอารถช้อปปิ้งมาสองคันเลย
ระบบเดิมเนี่ยเราต้องมาเปิด paper เป็นแฟ้มปึกๆอะค่ะ ซึ่งมันยากมากในการตรวจสอบ
วงจรพัสดุภายในห้องนะคะ ก็คือจะมีการค้าง ซึ่งลูกบ้านเนี่ยเขาจะไม่ทราบว่าของมา เพราะว่าไม่มีโปรแกรมที่จะไปแจ้งเตือน พอมาทราบอีกทีก็คือของมันได้บูดแล้วก็เน่าเสียไปแล้ว กลุ่มของสดพวกผลไม้หรือแม้กระทั่งขนมปังอะไรเงี้ยก็เคยมีมาก่อน
เรามาเลือกใช้ Urbanice อะค่ะ
จากปกติที่เมื่อก่อนลูกบ้านที่จะไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมคะ สี่ห้าเดือนมาครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้พอเขาทราบว่าพัสดุมา อย่างเต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งก็มารับแล้ว
เรื่องของพัสดุ ซึ่งเทรนด์คนสั่งพัสดุมาส่งของที่บ้านนี่มันเยอะมากขึ้นทำให้พัสดุกองอยู่ที่ห้องนิติเยอะ นิติแทนที่จะบริการลูกบ้านอย่างอื่น ก็ต้องมานั่งคอยบริหารจัดการพัสดุ แล้วถ้าเกิดบริหารจัดการพัสดุพลาดแค่ชิ้นเดียวเนี่ยก็อาจจะโดนลูกบ้านโวยได้ Urbanice ก็คือแพลตฟอร์มที่ช่วยยกระดับการบริหารจัดการให้กับคอนโดหมู่บ้านจัดสรรนะครับ โดยที่เราจะเป็นสื่อกลางให้กับนิติสื่อสารกับลูกบ้านได้ง่าย ๆ ขึ้นผ่านทางแอปพลิเคชัน
Urbanice ก็เป็นหนึ่งใน StartUp ภายใต้การดูแลของ StartUp Studio ที่ชื่อว่า ZEROTOONEbySCG
เราเห็นได้ชัดเลยเรื่องของกระดาษว่ามัน save ลงเยอะมาก
ถ้าที่คอนโดเขามีพัสดุเข้ามาร้อยชิ้น เขาอาจจะต้องเขียนใบแจ้งพัสดุ แล้วก็ใช้กระดาษสักประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ แผ่น พอใช้ระบบเราปุ๊บต่อวันเขาก็ไม่ต้องใช้กระดาษ ยี่สิบถึงสามสิบ แผ่นนั้นเลย
จากเมื่อก่อนก็ชิ้นหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีถึง ห้า นาที พอเข้าระบบปุ๊บชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาชิ้นละ หนึ่ง นาที
ชอบค่ะ เพราะว่ามันประหยัดเวลา มันสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแทนได้ โดยไม่ต้องมาเสียเวลาต้องมูฟไปทำตรงนู้นตรงนี้ได้แทนนะคะ
บางทีมีของสำคัญมา แต่ถ้าเกิดเรามีแอปอันนี้ปุ๊บ เรารู้เลยว่า อ๋อเขาส่งของแล้ว แอปเนี้ยเป็นแอปที่พัฒนาได้ดีมากๆที่ผมใช้อยู่นะครับ ลูกบ้านที่ใช้ยังไม่มีคำว่าไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบนะครับ
เพราะเรามองว่าอะไรก็ตามที่มันเข้าระบบ และตรวจเช็คได้ทำอะไรได้ถูกต้องเนี่ยมันมันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
การอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ก็เหมือนกัน กลับบ้านมาเหนื่อยๆ คนก็ขี้เกียจไปนั่งอ่านตามบอร์ดนะครับ ก็สามารถอ่านดูจากในแอปได้เลยเมื่อไหร่ก็ได้ หรือจองส่วนกลางก็ไม่ต้องคอยโทรไปหานิติละ สามารถจองผ่านแอปได้เลย จริงๆมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่คือเรื่องของการแจ้งเตือนค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าส่วนกลางต่างๆเนี่ย หลักการคล้ายๆพัสดุคือลูกบ้านต้องคอยไปไข mailbox ดูว่ามันมีบิลค่าน้ำค่าส่วนกลางมาหรือยัง แต่ว่าถ้าเกิดดูผ่านแอปได้ ลูกบ้านก็ทำจ่ายเงินได้เลย ซึ่งทุกอย่างที่พูดมามันก็คือตอบโจทย์คนในยุคสมัยใหม่ที่ทำทุกอย่างผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย แค่เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็กดกดกดผ่านมือถือ